นี่ไงนี่ไง อันนี้เป็นเพลงโซโล่ของเนสนะฮะ มีให้ฟังที่นี่ที่แรกนะฮะ มีอะไรมาขายไหมเนส มีอะไรมาขายนะ
มีบัตรมาขายค่ะ บัตรละครเวที
ครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์
สินค้าแม่เอ๋ยอ้อยนำมาแล้วจ้ะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่า ต่ำไปค่ะ ไม่ว่า แม่จ้าอ้อยมาแล้ว มาส่ง ขายสินค้า โอเคค่ะ อ๋อ
เอาเรื่องใหม่เรื่องใหม่
เอามาขายช่วยหน่อย
นี่ไงช่วยอยู่ช่วยอยู่ เล่เข้ามาครับเล่เข้ามา วันนี้อีอ้อย
อะไรอ้อยหวาน
อ๋ออ้อยหวาน
อ้อยหวานอ้อยหวาน
อ้อยหวานมีของดีๆมาขายกันนะครับ
ละครเวทีนะคะบ้านเรือนเคียงกันสุนทรภรณ์เดอะมิวสิคลนะ
ใช่ครับ
สินค้าแม่เอ๋ยนำมาแล้วจ้ะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไร
ไม่ซื้อไม่หา
ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรชมได้ตามใจไม่คิดอัตรา พ่อจ้าแม่จ้าอ้อยมาแล้ว มาส่งเสียงเจ้าเจ้าบอกขายสินค้า ก็จะคุณพี่คุณป้า
โย
คุณน้าคุณอา
เย่
คุณย่าอุดหนุนทั่วครอง
โย โย ต้องบอกให้ modern modern
เที่ยวนี้มีสินค้าใหม่เอี่ยมพริกแห้งหอมกระเทียมกะปิเยี่ยมเมืองระยอง
สุดยอด
มีเยอะมาก
น่ากินจังเลย
เด็ดแท้จากน้ำปลาน้ำตาลแม่กลองเด็ดแท้จากน้ำปลาน้ำตาลแม่กลองไข่เค็มชั้นมันยองลองแล้วติดใจ ติดใจเลยนะจ๊ะ
ช่วงนี้ก็
ช่วงนี้นะคะ
พักเคี้ยวหมากกันได้
พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยอ้อยมาค่ะ
โอ้โห
อุดหนุนด้วยจ้าอย่าคิดสงสัย เพราะของที่อ้อยที่เที่ยวมาขายใครๆอ้อยเลือกตามใจทั่วกัน
เยอะ ขอเสียงกับอ้อยหวานหน่อยครับผม ขอโทษทีนึกว่าโซโล่
และกระชอนข้าวผ่อนมีแพร่พัน
โทษทีโทษที
อันนี้จะเป็นน้องรวม ได้เข็มเล่มแหลมดีเพราะมีเสือจัน
ได้
เข็มเล่มแหลมดีเพราะมีเสือจันสุรานั้นล้วนองค์กันรองรัฐบาล
ใครอะใครจุ๊บกู้เมื่อกี้
เป็นแบบ intro พ่อจ๋าแม่จ๋าอ้อยมาขาย ขายแต่เช้าจนบ่ายโปรดคิดสงสาร เฮ้ยอันนี้ไม่มีร้อง มาเลือกไปใช้ทันการนำได้ทำทานแก้จน อ๋อ ข้อนี้ไม่มี รู้หมดเลย เที่ยวนี้มีขนมแห้งๆเพราะผักและเครื่องแกงทำให้แป้งมันเมืองชม
นี่สมุทรสาครไม่ใช่เหรอ
เพลง ข้าวสารหาทุกเทียนทุเรียนที่นนท์ข้าวสารหาทุกเทียนทุเรียนที่นนท์ก็มีพร้อมปลาป่นชาสมอุรา จะจบแล้วค่ะ ซื้อไหมคะซื้อไหมคะ
สินค้า
สินค้าแม่เอ๋ย อ้อยนำมาแล้วจ้ะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไร
ไม่ซื้อ
ไม่หาไม่ว่าอะไรชมได้ตามใจ ให้เห็นกับตา
ท่อนสุดท้ายท่อนสุดท้าย
Music by Nick Original พอใจไหม
จริง
ขอบคุณค่ะขอบคุณลูกค้าทุกท่าน
ๆขอบคุณนะครับ จริงๆแล้ว
ให้ฟังแล้วอย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ
ใช่แต่อยากจะบอกว่า วันที่เล่นจริงนะวันแสดงอะดนตรีไม่ได้เป็นอย่างนี้มันจะเร็วขึ้นกระชับกว่านี้เยอะ
ใช่แล้วก็สนุกสนาน
เพราะว่าถ้าเกิดดนตรีประมาณนี้เนี่ยก็อาจจะทั้งเรื่องอาจจะได้สัก5 เพลง
เวอร์
อันนี้ฟังชิวๆแต่ของจริงนี่โอ้โหจะมีจังหวะขึ้นเยอะครับ
สนุกสนานค่ะไปเจอกันนะคะ
แต่ก็ยังคงความเป็นสุนทราภรณ์อยู่
ใช่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับมาดูกันเยอะๆนะครับสุนทราภรณ์นะครับ The Musical ครับ